เข้าใจความกังวลของผู้ป่วยโรคเบาหวานครั้งแรกที่ประเทศไทย ผลิตภัณฑ์นำเข้าโดยตรงจากนิวซีแลนด์ให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วและปลอดภัย ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานได้ถึง 26 เท่า การรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ 5-6 มิลลิโมลหลังจากผ่านไปเพียงแค่ 20 วัน Enzo Sure เป็นผลิตภัณฑ์พิเศษเฉพาะที่มีเทคโนโลยี Enzogenol ชั้นนำของนิวซีแลนด์ คุณอาจจะไม่รู้ว่า Enzogenol สกัดจากต้นสนนิวซีแลนด์ด้วยกระบวนการสกัดแบบป้องกันใช้เฉพาะน้ำบริสุทธิ์อุณหภูมิในการสกัดต่ำเพื่อคงฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ได้ผ่านการทดลองและพิสูจน์แล้วว่าหลังจากใช้ไปเพียง 20 วัน สารสกัดใน Enzogenol ใน Enzo Sure จะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ 5-6 มิลลิโมลและในขณะเดียวกันก็ช่วยฟื้นฟูเซลล์ที่เสียหายในร่างกาย เพิ่มระบบภูมิคุ้มกันและช่วยเสริมสร้างความต้านทาน Enzo Sure ใช้โปรตีนจากพืช 100%ช่วยชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตเข้าสู่ในกระแสเลือด ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด เสริมสร้างโภชนาการและฟื้นฟูร่างกาย นอกจากนี้ Enzo Sure ยังมีวิตามินและแร่ธาตุกว่า 24 ชนิดที่ดีต่อร่างกาย ช่วยให้ร่างกายมีพลังงานอยู่เสมอ เพิ่มภูมิต้านทานและป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตราย Enzo Sure ยังสามารถทดแทนอาหารว่างได้ เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการแพ้แลคโตส แพ้โปรตีนจากสัตว์ ระบบย่อยอาหารและลำไส้อ่อนแอ Enzo Sure เป็นผลิตภัณฑ์รักษาโรคเบาหวานอันดับหนึ่งของนิวซีแลนด์ ด้วยเทคโนโลยีและวัตถุดิบที่นำเข้าเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ Enzo Sure ช่วยแก้ไขปัญหาที่ต้นตอ ส่งผลโดยตรงต่อตัวรับอินซูลิน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ฟื้นฟูความเสียหายภายใน ให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว ปลอดภัย และยั่งยืน พวกเราแนะนำให้คุณใช้ Enzo Sure 3-5 ป๋องเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผลิตด้วยการผลิตแบบปิดและทันสมัยชั้นนำของนิวซีแลนด์ Enzo Sure ได้รับการรับรองความปลอดภัยอย่างครบถ้วน เช่น FDA GMP ISO 9001 สำหรับผู้บริโภคจึงมั่นใจในความปลอดภัยของผู้ป่วย ด้วยความปรารถนาที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมาสู่ผู้ป่วยจำนวนมาก Enzo Sure จึงนำเข้าโดยตรงสู่ตลาดไทยในราคาสุดคุ้ม Enzo Sure ถือว่าเป็นความหวังใหม่สำหรับผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคเบาหวานในระยะยาว ในอดีตการรักษาโรคเบาหวานต้องใช้ทั้งเวลาและใช้เงินเป็นจำนวนมาก แต่สำหรับ Enzo Sure คุณจะช่วยลดระยะเวลาในการรักษาและลดต้นทุนสำหรับผู้ป่วยได้ ใช้ Enzo Sure วันนี้เพื่อบอกลาความกังวลเรื่องระดับน้ำตาลในเลือด